เช้านี้วันพระแรมสิบสี่ค่ำ วันพุธที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รอใส่บาตรพระ แต่บรรยากาศ ดูแล้ว ยังไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับ ทั้งที่ใกล้เจ็ดโมง ก็ เชิญชวนพุทธศาสนิกชน ทำบุญใส่บาตร อย่างน้อย ทุกวันพระก็จะเกิดมงคลชีวิตกับท่าน
ริวหะปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังอาทิตันตุมังยิปเมวะสมิจตุสพเพ ปเรนสังกปาจันโท ปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะภิวาทนาสีเลสนิยังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง อาภลังอายุโตภลโตทีโรวาสัพพายปานโตสุขาจตาตานิอาวุสุขังโสอติกาจติอายุงทาภาวะพลังวันนังสุขังจะไปพานโสติอายุยาสวาหุติยาสยาโสปปัจจติเอติ อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก อลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโก โหตุสัพพะสาตุกโลกปยาเวลาโส อาสาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเจเตชะสาจายโสตุธนังลาพังโสติภพยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพ อังโอติจยสวะสตวัส จะอายุ จะจีวสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนัสสะโสขีภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ